พี่อ้นไม่เข้าใจจริงๆว่ะทุกคน ทำไมสโมสรอย่างอตาลันตาถึงทำแบบนี้วะ ทำไมถึงอยากมีบทมีซีน มีพื้นที่ในโซเชียลมีเดียขนาดนี้ อยากได้ยอดไลค์ยอดแชร์ อยากให้แฟนบอลทั่วทั้งโลกได้รู้จักกันขนาดนี้เลยเหรอ นะ มึงเป็นใครมาจากไหนวะ น่าจะเป็นทีมแบบทีมไม่ได้ใหญ่มากที่กัลโช่เซเรียอานะ แต่มึงบุกมาชนะลิเวอร์พูลถึงแอนฟิลด์ 3-0 เลยเหรอวะ เข้าใจว่ามึงเป็นทีมจากอิตาลี ส่วนใหญ่ก็เป็นฝรั่งอยู่ยุโรปกันหมด ก็อาจจะไม่เข้าใจวัฒนธรรมไทย แต่อยากจะบอกเอาไว้ตรงนี้เลยนะ จำเอาไว้นะ เฮ้ย นี่มันช่วงสงกรานต์ สงกรานต์เนี่ยคนเขากลับบ้านกัน เด็กหงส์เขาก็กลับบ้านกัน แทนที่เขาจะขับรถกลับบ้านแบบสบายอกสบายใจ ฟังเพลงชิลๆ นั่งคุยกับแฟน นั่งคุยกับพ่อกับแม่ นั่งคุยกับญาติ เพื่อที่จะบรรเทารถเยอะรถติด มีอะไรพูดคุยกัน เอ้ย เมื่อคืนลิเวอร์พูลเป็นยังไงบ้าง สรุปสุดท้าย มันไม่ happy เลยมึง ขับรถกลับบ้านปีนี้ เข้าใจไหม สกอร์อยู่ข้างล่างเนี่ย โอ้โห ตัวเบ้อเร่อเลย แพ้คาแอนฟิลด์ไป 3-0 ขับรถไปก็หน้าบึ้งไปเซ็งไปเลย ขับรถไม่เท่าไหร่ ไอ้พวกแฟนบอลทีมอื่นที่รออยู่แถวบ้าน ไม่ว่าจะเป็นเด็กผีเด็กปืน เด็กเรือใบ เด็กสิงห์ เด็กปืนใหญ่อะไรเต็มไปหมดอะแถวบ้านน่ะเขาก็รอรับกันเลยทีนี้ เอ้ย พี่บ้านนั้น เฮ้ย เด็กหงนี่ว่า เอ้า เขากำลังเดินทางกลับบ้าน โอ้โห รอต้อนรับที่พวกเรา แทนที่จะกลับบ้าน happy มีความสุข ต้องไปโดนล้ออีก มันใช่ไหมแอตแลนตากูถามจริง แล้วเริ่มเกมมาแค่2นาทีกว่าๆเท่านั้นน่ะแอตแลนตานี่หนักแล้ว หนักแล้ว ไม่รู้กาลเทศะอะไรแล้ว มึงเล่นในแอนฟิลด์นะ มึงจะล่อเขาเลยเหรอ ตั้งแต่2นาทีครึ่ง มึงจะบ้าเหรอ มึงไปยิงจ่อๆจากความผิดพลาดของเกมรับลิเวอร์พูลแบบนั้นได้ยังไง ดีนะ เคเลเฮอร์เนี่ย เอาหน้าเซฟเอาไว้ได้ สงสารน้องเลย บอลอัดหน้าเต็มๆเข้าเบ้าตา เอาอย่างนี้ดีกว่า หน้านี่แดงเถือกเลย มึงนี่นะ ไม่มีความเห็นอกเห็นใจอะไรเลย แอตแลนตากูถามจริง ฮะ ให้มันเริ่มสัก10นาทีค่อยมายิงประตูไม่ได้ไง นั่นแหละ มันก็เลยเป็นการไปกระตุกหนวดเสือ ไปทำทรงเก่งใส่เขาก่อน2นาทีครึ่ง หลังจากนั้นนี่ทำอะไรไม่ถูกเลย มึงรับอย่างเดียว พี่ๆเขามาทุกทิศทุกทางนี่ ดาวินนูนเยสหลุดมา เดี่ยวๆแบบนี้ เด็กหงนี่เตรียมเฮเลย ใครเห็นก็ว่าเข้า สรุปสุดท้ายเข้าป้ายโฆษณาข้างหลัง นี่เป็นไงเขาเตือนมึงแล้ว รอบแรก หลังจากนี้มึงโดน เตือนครั้งแรกอ่ะมันแค่เบาๆอตแลนตาไอคนไม่รู้บทไม่รู้ซีนอย่างพวกมึงมาฮึกเหิมจะล่อเขาก่อนตั้งแต่2นาทีครึ่งนะมันต้องโดนแบบนี้ โดนบุกกระหน่ำเข้าใส่แบบนี้ แล้วยิ่งเป็นช่วงมหาสงกรานต์ที่พี่ๆเขาควรจะมีความสุข มึงก็ไปลดความสุขเขาอีก เป็นไงฮาวิเอเลียส ยิงลูกเดียวชนทั้งคานชนทั้งเสา ต่อไปเนี่ยถ้ายิงแล้วชนแบบนี้2รอบให้เรียกว่ายิงชนเขาฮะแต่ก็นั่นแหละครับทุกคนอตาลันต้าแม่งไม่รู้จักกาลเทศะ ไม่รู้จักเลยว่าการส่งมอบความสุขในช่วงมหาสงกรานต์ให้พี่ๆเขาเดินทางกลับบ้านแบบสบายใจเนี่ยมันเป็นยังไง จะหมดเวลาอยู่แล้วครึ่งแรกเหลืออีก5นาทีไปยิงขึ้นนำเขาก่อนเลย 1-0 แปโล่งๆเข้าไปเลยเคเลเฮอร์พยายามล้มตัวปัดแล้วปัดไม่ออกแล้วบอลไม่ทันนำเลยที่แอนฟิลด์ 1-0 โอ้โห พี่ๆเขาบางคนเนี่ยอาบน้ำแต่งตัวกำลังจัดกระเป๋าดูบอลกันแบบ happy สบายใจหยุดจัดกระเป๋าเลยต้องมานั่งดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับทีมกูฮะทำไมกูโดนนำไปก่อนนี่เล่นในแอนฟิลด์นะ พวกมึงนี่นะอตาลันต้ากระตุกหนวดเสืออีกรอบแล้วนะเดี๋ยวโดนมึงอะเป็นไงล่ะพอลงมาครึ่งหลังอตาลันต้าหาบอลไม่เจอเลยสิพวกมึงบุกไม่ขึ้นเลยสิเนี่ยแหละไอ้พวกไม่เจียมเนื้อเจียมตัวไม่รู้จักกาลเทศะมันก็ต้องโดนอย่างนี้นี่โมฮัมเหม็ดซาร่าใส่ด้วยซ้ายปุ๊บดีนะติดเซฟโกมึงเหนียวดาวินนูนเยสกดด้วยซ้ายคนหนึ่งข้ามคานไปนิดเดียวไม่งั้นพวกมึงโดนตีเสมอแล้ว เนี่ยฝากเอาไว้ด้วยให้รู้เอาไว้บ้างเนี่ยช่วงเมษา ช่วงแห่งความสุขปีใหม่ไทยช่วงมหาสงกรานต์ พี่ๆเขาต้อง happy ดีดากลับบ้านไป สบายใจเล่นน้ำไปนั่งกงกับเพื่อนไม่ใช่ว่ากลับบ้านไปแล้วไปโดนเด็กแถวบ้านล้อเอ้ยแพ้มึงจะบ้าเหรอ เด็กตัวน้อยๆอ่ะอายุ 7-8 ขวบเดินมาจากข้างบ้านอ่ะพี่ครับพี่ครับเมื่อคืนน่ะคาบ้านเลยเหรอครับมันใช่เหรอวะมันไม่ใช่เหี้ยกลับบ้านไปทั้งทีมต้องมีความสุขแล้วทีมอย่างแอตแลนตาเนี่ยนะก็ไม่เข้าใจอะไรเลยจริงๆแฟนบอลเขาก็เตือนแล้วนะว่าเฮ้ยนั่นมันแอนฟิลด์นำเขา 1-0 เนี่ยต้องระวังนะเดี๋ยวพี่ๆเขาจะเอาคืนเละเทะนะเฮ้ยเจียมเนื้อเจียมตัวหน่อยเบาได้เบา นักเตะไม่สนใจ เปิดจากขวาเข้ากลางมาแปโล่งๆเน้นๆเข้าไปเรียบร้อยเลย 2-0 จ่อๆแบบนี้เคเลเฮอร์ก็ได้แต่เซฟด้วยสายตาเท่านั้นแหละไม่รู้จะพุ่งยังไงทันจริงๆนะโอ้โห มึงนี่นะแอตแลนตาต้องสงสัยต้องเผยแพร่ซอฟต์พาวเวอร์มหาสงกรานต์ให้นักเตะแอตแลนตารู้ซะแล้วว่าช่วงนี้มันช่วยความสุขเฮ้ยพี่ๆเขาอุตส่าห์ตื่นขึ้นมาดึกๆอาบน้ำแต่งตัวจัดกระโปรงจัดกระเป๋าดูบอลจบจะกลับบ้าน happy ดีดามึงไปช็อต feel เขาซะแล้วอะหลังจากนั้นพี่ๆเขาก็อยู่ไม่สุขสิฮะโดนนำ 2-0 ในแอนฟิลด์อะทีนี้เขาก็บุกเข้าใส่มึงเต็มที่เลยเป็นไงแฟนบอลเขาก็เตือนอยู่แล้วนี่ทะลุขึ้นมาทางซ้ายปาดเข้ามาตรงกลางโมซาร่ายิงด้วยขวาเข้าไปโอ้โห นั่งกันเงียบเลยแฟนบอลแอตแลนตาแต่สรุปสุดท้าย กรรมการนี่จากอิตาลีหรือเปล่าหรือจากประเทศไหน ไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวเลย ช็อต feel เขาอีกแล้วไปยกธงล้ำหน้าเรียบร้อยเลยแทนที่จะตามมาเป็น1-2กลายเป็นตาม 2-0 เหมือนเดิม ทำไมวะมันไม่ใช่วันของพี่ๆจริงๆนอนดึกเปลืองไฟครบเลยคือแพ้คาแอนฟิลด์ 2-0 เนี่ยชีวิตพี่ๆเขาช่วงมหาสงกรานต์เนี่ยก็ลำบากแล้วนะฮะ ไปสู้รบปรบมือกับการปะแป้งการสาดน้ำกับแดดร้อนๆยังจะต้องไปรับเสียงแซวจากเด็กแถวบ้านอีก แล้วเด็กแถวบ้านก็ชอบปั่นจักรยานมาแซวกันมาต้อนรับกันเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้ก็ลำบากแล้วนะ 2-0 นะอตาลันตาก็ไม่สนใจไม่เจียมเนื้อเจียมตัวอีกแล้ว มันจะจบอยู่แล้วนาทีที่83เหลืออีก 7-8 นาทีมึงก็ไม่เบาให้พี่เขาเลย เขาทำบอลเสียกลางทางเสียตรงกลางสนามมึงก็บุกขึ้นมาจ่ายซะสวยเลยไม่ล้ำหน้ายิงจังหวะแรกเนี่ยเคเลเฮอร์ปัดได้ก็น่าจะพอแล้วนะมึงก็น่าจะไม่ต้องซ้ำแล้วสรุปสุดท้ายวิ่งมาแปรโล่งๆซ้ำเข้าไป 3-0 เลยทีนี้ ในแอนฟิลด์นะแอตแลนตามึงไม่ให้เกียรติไม่ไว้หน้าพี่เขาบ้างวะกูถามหน่อยฮะ ในแอนฟิลด์ไม่ไว้หน้ามึงไว้หน้าพี่ๆเขาบ้างสิที่เขากำลังกลับบ้านไปต่างจังหวัดอ่ะ ไอเด็กแถวบ้านน่ะไอตัวเล็กๆ 7-8 ขวบ10 กว่าขวบเนี่ยมันรอเลย มันใส่เสื้อทีมอื่นมาล้อถึงหน้าบ้านมันปั่นจักรยานมาล้อเลยนะว่าไงพี่กลับมาบ้านเป็นไงบ้างขาบ้านเลยเหรอครับอย่างเงี้ยมันไม่ถูกไง แล้วตอนนำ 2-0 เนี่ย เจเกนคอปบอสใหญ่ของหงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยเขาก็ตะโกนแล้วนะเฮ้ยสงกรานต์เนี่ยเขาตะโกนเฮ้ยสงกรานต์มึงก็น่าจะรู้แล้วนะว่าช่วงนี้สงกรานต์เฮ้ยเบาๆหน่อย มึงไม่ต้องยิงสาดเสียเทเสียเหมือนสาดน้ำสงกรานต์ก็ได้มันจะได้ happy ดีด้ากันหน่อยเวลาเขากลับบ้านนะ ตอน 2-0 เนี่ยบอสเขาก็ตะโกนไปทีแล้วนะเฮ้ยช่วงนี้สงกรานต์มึงก็ไม่ฟัง พอลูกที่3เนี่ยเขาไม่ตะโกนแล้วนะเขาพอแล้วนะ เขาหยุดแล้วเขาไม่เอาแล้ว ไม่รู้จักกาลเทศะไม่เจียมเนื้อเจียมตัวกันซะขนาดนี้แล้วอตาลันตา แอนฟิลด์มึงเข้าใจไหม มึงไปยิงเขา 3-0 มึงจะบ้าเหรออีเวนคาราบาวครับอ่ะพวกพี่ๆเขาได้ไปแล้วเขาก็ลุ้นกันอยู่อีก2ถ้วยเนี่ยจะเอายังไง พรีเมียร์ลีกเนี่ยเขาเต็งแชมป์ลุ้นแชมป์อยู่แล้วตามอาร์เซนอลแค่ลูกได้เสียแต้มเท่าโอ้โหโอกาสได้แชมป์เนี่ยสูง ยูโรปาลีกเองเขาก็ว่ากันเป็นเต็งหนึ่งมึงเข้าใจไหมอตาลันตาคำว่าเต็งหนึ่งเต็งหนึ่ง บางคนเนี่ยบางสื่อเนี่ยเขาว่าคู่ชิงเนี่ยลิเวอร์เลเวอร์เลยนะเขาเอาอย่างนั้นกันแล้วนะแต่มึงเอาไป shot feel เขา อตาลันตามึงไม่รู้จักกาลเทศะ ไม่เจียมเนื้อเจียมตัวก็ต้องย้ำกันบ่อยๆนะแล้วยิ่งเป็นช่วงมหาสงกรานต์แบบนี้ด้วย ไม่โอเคเลยพวกพี่เขาไม่ happy เลยนะ ก็ต้องขออภัยพี่ๆที่กำลังขับรถกลับบ้านกันอยู่ด้วยและกำลังดูคลิปนี้อยู่ด้วยนะขอโทษแทนอตาลันตาด้วยแต่ก็นั่นแหละครับทุกคนสำหรับพี่ๆแล้วอาจจะยังโศกเศร้าเสียใจกับผลการแข่งขันที่มันเกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาอยู่แต่เชื่อเถอะความหวังในเกมนัดที่2พวกเขามีเต็มเปี่ยมอยู่แล้วสำหรับพี่ๆอย่าลืมนะบาร์ซ่าเคยชนะในคัมป์นู 3-0 กลับมาแพ้ลิเวอร์พูล 4-0 จำได้เปล่าดอร์ทมุนด์ก็โดนไปคาแอนฟิลด์ 4-0 ตกรอบไปเลยยูโรปาลีกนี่แหละ จำมาได้เปล่าเพราะฉะนั้นการ comeback แบบนี้สำหรับพี่ๆเขาเป็นเรื่องปกติ มึงโดนแน่อตาลันต้าที่อิตาลีมึงระวังไว้เลยผู้พี่เขาพร้อมเอาคืนนะต่อให้มึงมาชนะเขาที่แอนฟิลด์คาแอนฟิลด์ไป 3-0 แบบเนี้ยพี่ๆเขาบ่อยยั่น นะบ่อยยั่นเตรียมตัวให้พร้อมนัดที่2มึงไส้แตกแน่ๆบอกเลยเอ้าพี่ๆมั่นใจขนาดไหนนัดที่2คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยผมเอาใจช่วยพี่สบายๆแค่แพ้คาแอนฟิลด์ 3-0 นัดที่2ไปถล่มอตาลันต้าเลยที่อิตาลี 4-0 ไปเลยพี่
สนับสนุนโดย New Suzuki XL7 Hybrid EmpowerYourJourney ลุยไปอีกขั้นกับขุมพลังไฮบริดพร้อมทุกเส้นทางกับ Multi Dynamic Crossover ที่ยกระดับความคุ้มค่าและความท้าทาย ด้วยราคาเริ่มต้นเพียง 799,000 บาท พร้อมให้ขับฟรีอีก 90 วัน หรือเลือกรับผ่อนนานสูงสุด 99 เดือน เดือนละ 8,146 บาทเท่านั้น โปรโมชั่นพิเศษเริ่มตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 30 เมษายน 2567 ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th หรือสอบถามได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ